สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณหมอครับทราบมาว่าเวลาที่เราใช้โทรศัพท์มือถือแล้วเปิดแสงสว่างที่มากจนเกินไปแล้วใช้ในที่มืดจะส่งผลเสียต่อดวงตาของเราจริงไหมครับแล้วถ้าจริงจะส่งผลเสียยังไงครับ
การที่เราดูมือถือในที่แสงสว่างน้อยนะครับดวงตาจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ 1 อัตราการกระพริบตาจะลดลงนะครับอันที่2ก็คือรูม่านตาก็จะเปิดกว้างนะครับซึ่งรูม่านตาเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องดวงตาไม่ให้แสงเข้าสู่ดวงตาภายในเยอะเกินไปนะครับหมอเคยเจอนะครับคนไข้ที่ใช้มือถือในที่แสงสว่างน้อยโดยที่เปิดมือจอมือถือมากเกินไปนะครับก็ทำให้เกิดภาวะตาแห้งนะครับบางคนแห้งมากจนผิวกระจกตาเกิดมีรูเลยนะครับเกิดการอักเสบเกิดอาการปวดตาได้นะครับการที่ม่านตาเปิดกว้างนะครับทำให้แสงจากจอมือถือซึ่งเป็นแสงสีฟ้าสามารถเข้าไปสู่ดวงตาโดยว่าเข้าไปสู่จอรับภาพได้มากขึ้นอาจจะทำให้เกิดจอตาเสื่อมได้ง่ายในระยะยาวนะการป้องกันนะครับอันดับแรกก็คืออย่าเปิดหน้าจอมือถือสว่างเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะเปิดแสงสว่างในห้องให้แสงสว่างเหมาะสมนะครับอย่ามืดแล้วก็อย่าสว่างเกินไปนะครับต่อมานะครับก็คือการสวมแว่นที่ป้องกันแสงสีฟ้านะครับพวกกลุ่มบลูคัตนะครับเพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้แสงสีฟ้าเข้ามาทำลายจอรับภาพเราจะได้ถนอมดวงตาด้วยนะครับแล้วก็การพักผ่อนที่เพียงพอนะครับการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ให้เหมาะสมก็สามารถทำให้ช่วยป้องกันดูแลสุขภาพดวงตาได้ครับ
คราวนี้เวลาจะใช้โทรศัพท์มือถือก็ควรจะต้องปรับแสงให้พอดีและที่สำคัญควรสวมแว่นที่กรองแสงสีฟ้าด้วยจะดีที่สุดเลยครับ
ใช่ เราต้องขอบพระคุณคุณหมอที่ให้แบบข้อมูลเราตรงนี้นะคะขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะ